หนูชื่อกอยกอยใจนะคะเอ่อเป็นลูกสาวของเจ๊ตากะลอจี๊ซึ่งแม่ขายมาก็ประมาณ สี่สิบ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ปีแล้ว ทีนี้หนูก็มารับช่วงขายต่อนะคะ ขายแทนได้ประมาณเกือบปีแล้วนะคะ ก็เป็นขนมกะลอจี๊ค่ะ จะมีทั้งแป้งข้าวเหนียวขาว แล้วก็แป้งข้าวเหนียวดำใส่เผือกนะคะ เราขายชิ้นละ สิบ บาทนะคะ ราคานี้ขายมาตั้งนานแล้วไม่ได้ขึ้น ถ้าเป็นชุดก็คือชุดละ ยี่สิบ บาท ก็ตกชิ้นละ สิบ บาทนั่นแหละ ขายทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์จะหยุดนะคะ ขายเริ่มขายตั้งแต่เวลา แปดโมงจนของจนกว่าของจะหมด ของจะหมดเนี่ยก็แล้วแต่ว่าอาจจะเที่ยงก่อนเที่ยงไม่แน่ถ้าเต็มที่ก็คือห้าโมงเย็น นะคะ สดใหม่ค่ะพี่ ขายวันต่อวันไม่มีขนมค้าง แล้วก็ของเราจะกรอบนอกนุ่มในอะค่ะ นวดด้วยแรงแรงมือไม่ได้ใช้เครื่องนะ ใช่ พ่อเป็นคนทำ ก็นวดก็ใช้สูตรก็คือแป้งข้าวเหนียวจ้ะ แล้วก็ผสมน้ำตาลนิดนึง ถั่วงาแล้วก็ใหม่คั่วเองกับมือ ก็สำหรับลูกค้าที่ชอบทานขนมที่แบบแปลกๆเนาะ แต่ว่าก็ยังสูตรดั้งเดิมอยู่นะคะ ก็เป็นขนมกะลอจี๊นะคะ อยู่ขายอยู่ตรงแถวปากซอยเจริญกรุง ยี่สิบเอ็ด นะคะ เยื้องๆกับวัดมังกรหรือวัดเว้งเล่งลี่ เรารับออกงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องราคาเนี่ยก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะ เอ่อ โทรมาสั่งก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด นะคะ หรือติดตามได้ที่เพจกะลอจี๊เจ๊ตา ไลน์แมนก็มีบริการแล้วเหมือนกันนะคะ พิมพ์ว่ากะลอจี๊เจ๊ตาก็ขึ้นเลยที่ไลน์แมนนะคะ
กาลอจี๊ครับหน้าวัดเล้งเน่ยยี่ร้านนี้ผมกินมาสามสิบกว่าปีประวัติกาลอจี๊ที่ผมเคยได้ยินพ่อผมป๊าป๊าเล่าให้ฟังนะครับก็เรื่องนี้ป๊าป๊าเล่าให้ผมฟังเนี่ยสมัยผมเป็นเด็กห้าสิบกว่าปีแล้วป๊าป๊าบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาใช้ชื่อว่ากาตอจี กาตอแปลว่ากรรไกรซึ่งกรรไกรเนี่ยต้องทำจากเงิน จีแปลว่าเงิน กาตอจีแปลว่ากรรไกรเงิน ก็คือกรรไกรเงินเนี่ยจะไม่เป็นสนิม เวลามาตัดอาหารก็จะมีถูกหลักอนามัย แล้วเสียงที่เรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมานะครับ ก็จากกาตอจีกลายเป็นกาลอจีในปัจจุบัน ซึ่งเป็นขนมที่หากินยากนะครับ จะมีเฉพาะในย่านคนจีนและร้านเนี่ยที่ผมชอบร้านของกลอยเขาก็คือแป้งบางครับดูนะครับแป้งบางมากแล้วก็ข้างนอกกรอบกรอบทั่วตัวครับแล้วข้างในเนี่ยนุ่มมีสองรสชาติครับแป้งข้าวเหนียวขาวกับแป้งข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำจะพิเศษเพิ่มตรงที่ว่าใส่เผือกเพิ่มให้ด้วยใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวแถวเล้งเน่ยยี่นะครับเจริญกรุงเยาวราชคลองถมแวะมานะครับมาทานไม่ผิดหวังและกลอยขายราคาโอ้ราคาน่ารักมากครับชิ้นหนึ่งสิบบาทสองชิ้นยี่สิบทานกันเพลินๆอร่อยคุ้มค่าไม่ผิดหวังครับ